สวัสดีค่ะ พี่ละปุ๋ยเพจพันทิปช่อง YouTube พันทริปนะคะ วันนี้พี่ละปุ๋ยมีเรื่องจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเสื้อเชิ้ตค่ะทุกคน พี่ละปุ๋ยมีเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่อยู่นะคะ เนี่ยค่ะมันจะใหญ่มาก ทีนี้เวลาเราใส่อะค่ะ บางทีเรามีความรู้สึกว่า มันใหญ่โคร่งไปใช่ไหมคะ เราต้องการตัดให้มันเป็นเสื้อ crop ค่ะ เมื่อเช้าพี่ละปุ๋ยก็เลยลองตัดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอทำเสร็จแล้วมีความรู้สึกว่าอ๋อมันมีประโยชน์อะอยากให้ทุกคนเผื่อว่าใครจะเอาไปทำนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะไอเสื้อตัวใหญ่ๆนี่ใช่ไหมคะ เราก็เอามาตัดความยาวให้ได้เท่าที่เราต้องการค่ะ อันนี้พี่ละปุ๋ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ละปุ๋ยตัดเสร็จจากเสื้อตัวยาวๆมันก็จะกลายเป็นเสื้อ crop สั้นๆแบบนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ เราก็จะได้เสื้อเชิ้ตค่ะที่เป็นเสื้อ crop อะเอามาใส่หนึ่งตัวนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ส่วนชายด้านล่างอะค่ะ ทุกคนที่พี่ละปุ๋ยตัดทิ้งไปที่ตัดจากไอ้ตัวเสื้อตัวยาวอะมันจะเหลืออยู่ใช่ไหมคะ เราอย่าทิ้งนะคะ มันมีประโยชน์มากเลยค่ะ พี่ละปุ๋ยก็เลย เอามันมาใส่ยางยืดแบบนี้ค่ะทุกคน เอามันมาเย็บเข้าด้วยกันทางด้านนี้นะคะ เอาด้านที่มีกระดุมมาค่ะเย็บติดด้วยกันก่อน แล้วก็ปล่อยชายไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วพี่ละปุ๋ยใส่ยางยืด เสร็จแล้วเราสามารถเอาไปทำอะไรได้คะ เดี๋ยวพี่ละปุ๋ยทำให้ดูนะคะ จากการที่เราใส่เสื้อ crop ที่บางเสื้อ crop บางตัวเรามันจะสั้นมากค่ะทุกคน มันจะสั้นจนกระทั่งแบบเรามีความรู้สึกว่าไม่กล้าใส่อย่างเงี้ยนะคะ เนื่องจากว่ากางเกงอะเราไม่ได้เป็นตัวทรงเอวสูง เสื้อ crop อะเขาจะเหมาะกับกางเกงที่เป็นเอวสูงนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเอวที่ไม่สูงมากค่ะ เป็นเอวกลางๆนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าเราใส่ไม่ได้อะเสื้อ crop แบบนี้พี่พี่ละปุ๋ยอะทิ้งไปหลายตัวแล้วนะคะ เนื่องจากว่าใส่แล้วแบบมันมันใส่แล้วมันมันโชว์เยอะไปอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไอ้ชายเสื้อเนี่ยมันแก้ปัญหาได้นะคะ เดี๋ยวพี่ละปุ๋ยทำให้ดู พอเราใส่ยางยืดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามันมาใส่ทับเข้าไปในเสื้อครอปของเราเนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน มันจะน่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จากชายเสื้อที่เราจะต้องทิ้งนะคะ มันก็จะกลายเป็นชายเสื้อที่เอามาต่อเสื้อครอปที่สั้นมากในกรณีที่เราไม่ได้ใส่กางเกงที่เป็นกางเกงเอวสูงนะคะทุกคน นี่ค่ะ คิดว่าวิธีการที่พี่ละปุ๋ยแชร์น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ มีชายเสื้ออย่าทิ้งนะคะ เอามาทำแบบนี้เลย พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ